จักบาทนะ
ไอ้โลละ200ครับครึ่งโล100เดียว
เอาครึ่งโล
เอาตัวใหญ่หรือตัวน้อย
เอาตัวใหญ่จักมันบ่ถึงมันเอาตัวน้อยๆกว่านี้นะ มันใหญ่โพด
มีแต่ยังสีเนาะ
สบายดีเนาะพี่น้องสุขุสุขคนเนาะตอนนี้อยู่กับช่องวนา Channel เนาะ วันนี้วนาสิไปตลาดลาวเนาะ ตลาดลาวที่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละอยู่แถวบางบอนเนาะ สิไปเบิ่งกันเนาะว่าอยู่ตลาดลาวมีหยังน่ากินแหน่เนาะ แบบอาหารลาวๆอะนะ ไป ตอนนี้ฮอดตลาดลาวแล้วเนาะ ตอนนี้เฮ็ดบดนำกันเนาะ คนก็หลายพี่น้อง จักบาทนะ
หอยอันนี้หอยใหญ่ อันโลจักบาท
ว่า เอาอะไรแม่จะเครื่องหนึง บ่แล้วเดี๋ยวสิกินเอง
เจ็กลองอยากลองอันนี้นำอ่ะ
ลองกินมั้ยเดี๋ยวออกมาจะมาเบิ่งไหม ไข่แดงนั่นครับ นี่เป็นบรรยากาศในตลาดลาวเนาะวันที่เปิดแต่วันอาทิตย์นะพี่น้อง มีบรรยากาศนี่ คนก็สิหลายประมาณนี้
50 บาทก็หนู
ก็มีเขียดนะพี่น้อง
7 ขีด5 ขีดละ35เอาอย่างค่ะ
มีปลายอน
จานละ 150จ้าจะ200
เพิ่มเลย เมานี่ใช่
นะครับ ก็เมาลูกก็เมาจ้าก็เมาก็มีลูกเมาก็มี
เขาเมา นี่น้องน้อง ก็สิซื้อหยังกินแหละ เห็ด
จ้าขีดละ25 บาทจ้า มันนอนได้ดอนนี้มันนอนหลาย
มีแต่อาหารแบบบ้านเฮาเนาะ
ผัดเผ็ดนะคะ ผัดก็ได้อ่อมก็ได้ค่ะ
เยอะนะ เอาอ่ะ
นกกระจาบ
งานไปอยู่แล้วตอนไหน
จ้าจ้าอึ้งจ้าเห็ดละโงกจ้า
ขอเห็ดละโงกอะไรวะ
ขุดมาใหม่ๆเลย
บ่อยากบ่ โอ้ขอตัวใหญ่
ถามดูก่อนนะจ้าเห็ดละโงกสวยๆจ้า
ก็เย็นตัวใหญ่ไหม
เอาไหมครับเอาไหมครับ ตัวนี้ดีครับ ต้นนาขอนาครับ ใจเย็น
แต่ทางอื่นมั้งไหม นี่เหรอ
มันนี่มันสิ่งที่คือ
น้องงัว ปิ้งอะไรครับ ฮะ เออ
จ้าเพชรอ่ะต้องเกียน ไปเดี๋ยวลูกแถมให้ติ๋วก็ไม่หลัก ล่างก็ง่ายไปป้ากับปาดแล้วก็ลอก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 ออกกับผ้าผ้าผ้า ทัน150จะได้แถมแมงลักกับผักติ๋วให้จ้ะ ยังละกัน โน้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 มาหน่อย จ้า โอ้ยตายกับไปง้อพี่น้อง กาแฟมันก็บดีมาดอกเลย อาจ้า แสบๆนัวๆจ้า มาเด้อจ้า50จ้า50 50จ้า50
เป็ดตัวจักบาทเลยครับ เป็ด ตัวจักบาท
นะครับผม ต้มยำทำแกงเผาก็ได้ครับผม โอ๊ยไม่ค่ะคุณบอกม้วนเลยครับ ปลาไหมครับ ทำให้ทุกอย่างครับ
เอาปลาต้องครับปลาต้องมันบอก
แน่ๆนะ
เอา จักบาทนะ
ไอ้โลละ200ครับครึ่งโล100เดียว
เอาครึ่งโล
เอาตัวใหญ่หรือตัวน้อย
เอาตัวใหญ่จักมันบ่ถึงมันเอาตัวน้อยกว่านี้นะ มันใหญ่โพด
มีแต่จังสีเนาะ
ครับครับ
ครึ่งโลกันบ่
เอาครับครึ่ง
แมวเบิร์ดป๊อป50 บาท
หยิบก็มีนะ
50 บาทจ้ะแม่ ผักกำลังผิดนะคะเลือกได้จ้าเข้ามาดูก่อนได้เลย
ได้ยังไง นี่ครับ
ยังมาครับ
พอแล้วมั้งถึงกิโลฮะ ไข่มดแดง รบหน่อยได้เสียดนี่
ไม่ใช่แกงมาใหม่แต่ซิมได้ไหมคะคุณมีคนกินน้ำ ยังอีกค่ะ
อันนี้อะไรจักบาทครับเนี่ย
130จ้ะ
มีกินงัวแน่เนาะอาหาร
20 บาท จ้าจานละ100 ผักกาดยา10 บาทจ้า
ใช้ไม่นี้เลยก็ได้ครับ อันนี้ถุงละ20 บาทป่ะเอาอันนี้
30จ้ะ จ้า
มันเป็นจังไดกับรสชาติมัน
มันเปรี้ยวจ้ะ
อ๋อ
ของเปรี้ยว
มัก
มันใส่ไปตำกินเฮ็ดแก้วกินนั่นแหละ
อ๋อ ของเมา
เฮ็ดแก้วเหรอโยนมันต้องไปให้แก้วแท้ มันโยนต้องไปให้แก้ว
ครับ เคยกินแต่มิดน้อยๆลูกน้อยๆอะนะ นี่มันลูกใหญ่มิดใหญ่เลยบ่เคยเห็น
ไว้นี้มันปลูกไม่ใกล้กันจ้ะ
อ๋อครับ ขอปูก็ก่อน ไป
เอามา มันตกง่ายอยู่ค่ะจะมานี่ ถุงสักบาทที่ก้นเอง ครัวเองเลย9 บาท
แม่นบ่
เอาครัวไปกินน้องครัวเอง
กลับห้องเลยพี่น้องวันนี้ บ่พอแล้วกลับบ้านเดี๋ยวอยู่ประสาทเฮ็ดงาน ตอนนี้เราได้ออกมาจากตลาดลาวไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ กำลัง สิกลับ ห้อง บ้านกันรอรถเฮ้ยฉันไปก่อนแม่นบ่ เดี๋ยวๆซัน บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่น กำลัง ย่างท่ารถอยู่ มันต้องย่างสองต่อนี่บิ๊กซีฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าอยู่ เฮาได้หยังแหน่เนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเนาะโอเคไป ฮอดบ้านเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาให้เบิ่งเนาะว่าบ่าวนาได้ซื้อหยังมาแหน่เนาะ ซื้อปลาตองเนาะพี่น้อง บ่าวนาว่าสิเอามาลาบเนาะปลาตองแล้วก็ พวก เครื่องประกอบอิหยังต่างๆเนาะ แล้วก็สิ่งเด็ดๆบ่าวนาเนาะหมักเหมาพี่น้องหมักเหมาไปเคยกินหมักเหมา นี่หมักเหมานี่ ดูบ่ เป็นหมักเหมาเนาะปกติบ่าวนาเคยกินแต่หน่วยน้อยๆนะอันนี้หมักเหมาเขาว่าเขาปลูกเนาะเขาปลูกมาขายเนาะ แต่ก็มีหลายอย่างพี่น้องเนาะอยู่บ่าวนาได้เนาะ ผัก มี ผักต่างๆเนาะที่ว่าจะมาลาบปลาเนาะ ถ้าผู้ใดอยากไปเนาะ ตลาดลาวอยู่ซอย 83/6 เนาะเอกชัยซอย 83/6 เนาะ ย่างเข้าไปข้างในเลยเนาะคือบ่าวนาพาไปเนาะพี่น้องเนาะ มีหลากหลายอย่าง รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนผู้ใดได้ไปเนาะ ก็เป็นแบบว่า ตลาดที่แบบคนหลายอยู่เนาะตอนเช้าเนาะแต่ว่าตอนสายๆคือสิแบบคนเริ่มช้านะตอนบ่าวนาไปคนหลายอยู่เนาะ มีทุกอย่างพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ น้องงัวพู้นแหละ ตั้งแต่น้องงัวจนฮอดหนู เนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวนาก็สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะไปเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าบ่าวนาสิเฮ็ดคลิปหยังนั้น ฝากกดติดตามกดไลค์ Subscribe เพื่อกำลังใจช่องบ่าวนา Channel เด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวนาไปก่อนเนาะไป